ตอนนี้นะครับจากบริษัทเรด้าเป็นคลิปที่2นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาทำการไล่เปลี่ยนเวลาหลอกนะครับโรงเรียนธัญสิทธิ์นะครับปทุมธานีนะครับ จะเป็นช่วงเวลา
ขอโทษขอโทษ โทษครับ
ตอนนี้ช่างกำลังไล่เปลี่ยนเวลา หลอกเวลาจริงอยู่นะครับ ว่า พอถึงเวลาจริงจะดังไหมนะครับตอนนี้เทสที่เวลา
7:45ครับ
7:45 นะครับ เสียงที่2นะครับ ก็เสียงก็เปลี่ยนไปแล้วครับเสียงที่2
ขณะนี้เวลา 7:45 น.ได้เวลาเตรียมเข้าแถว ขอให้นักเรียนมาเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงด้วยค่ะ
At 7:45 a.m., it's time to prepare to line up. Ask students to line up and respect the national flag while doing activities in front of the flagpole.
现在早上7点45分，请学生们参加升旗的活动。
ครับ อันนี้คือคลิปที่2 เสียงที่2นะครับ 7:45 ก็ดังเรียบร้อย จะเป็นสอนทั้งหมดเสียง3ภาษานะ ไทยนะครับ อังกฤษแล้วก็จีนนะครับ ตามด้วยจีนนะครับ มาตรฐานที่ติดโรงเรียนที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ก็จะใช้รุ่นนี้ ti-260d นะ Digital Timer Player MP3 Alarm นะครับ Ti-260d นะครับ
ต่อไป8:20ครับ
ต่อไปเป็น 8:20 นะ เป็นคลิป3นะครับ เสียงที่3นะครับ
ขณะนี้เวลา 8:20 น.เริ่มเรียนคาบที่ 1
Now, at 8:20 a.m., the first class starts.
现在早上8点20分，开学第一节课。
ก็จบไปแล้วนะครับที่ 8:20 นะฮะ เสียงที่3 คลิปที่3นะครับ คลิปที่2ที่3รวมกันอยู่นะครับ จากผลงานบริษัทไอด้าเทคนิคครับ